ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเวลาตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบ นาทีนะครับ ก็เมื่อตอนกลางวันนะฮะผมได้ทำวิดีโอชุด ก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งเป็นชุดของ Fibo นะครับว่าการตั้งค่าการใช้งานอะไรต่างๆเนาะทีนี้นะฮะเรารู้จักเรื่องของ Fibo ดีแล้วเนาะในในแบบของผมที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ก็ วิดีโอนี้นะครับผมจะอธิบายนะฮะวิธีการใช้ Fibo เนี่ยนะฮะในการเหนี่ยวที่ปลายเข็มนะฮะว่าไอ้ผมมีกระบวนการแบบไหนนะฮะ ก็ อาจจะเป็นวิดีโอชุดต่อเนื่องเลยนะฮะอะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการเนี่ยนะฮะการใช้ Fibo เนี่ยนะฮะเราจำเป็นนะฮะต้องรู้นะฮะกระบวนการหาโครงสร้างตลาดก่อนนะฮะหาจุดออกรถนะฮะหาอะไรต่างๆหา เอ็ม ที เอฟ ก่อนนะฮะซึ่งการใช้ Fibo เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอยู่ในส่วนของเครื่องมือเหนี่ยวไกนะครับมันอยู่ในส่วนของเครื่องมือเหนี่ยวไกนะนะฮะเราต้องเข้าใจในวิดีโอก่อนๆของผมก่อนนะฮะซึ่งเป็นวิดีโอว่าผมหาโครงสร้างมาอย่างไรแล้วถึงจะมาถึงกระบวนการเทรดด้วย Fibo เนี่ยนะฮะ คือเนี่ยนะฮะเราก็ใช้งาน Trend Line Break ใช่ไหมล่ะนะฮะอย่างเช่นทองคำตรงนี้นะฮะ อ่ามันเบรกตรงนี้เนาะนะฮะ Trend Line Break มันเบรกใช่ไหมนะฮะผมจะย้อนกลับไปที่ Trend Line Break นิดหนึ่งนะฮะเพื่อจะให้มันอ่าไล่รอยต่อกันเนาะอ่าผมได้ตรงนี้มานะฮะได้ตรงนี้มาแล้วขบวนการหลังเบรกก็คือเราต้องไปหา เอ็ม ที เอฟ นะครับถูกไหมอ่าเราไปหา เอ็ม ที เอฟ นะฮะเราก็จะได้ เอ็ม ที เอฟ นะครับของชุดทองคำชุดวิ่งเนี่ยอยู่แท่งนี้นะฮะแท่งนี้กับแท่งนี้นะฮะเพราะว่ามันเบรกตรงนี้นะฮะเป็นแท่งกลับตัวแบบเบรกเนาะนะครับจากนั้นเราก็ตีหาโครงไอจุดหมายปลายทางของเขาเลยนะฮะเห็นไหมนะฮะทองคำมันก็จะมาสุดที่โครงสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอ่า สี่เก้าสอง เนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยทองคำก็จะลงต่อเนาะอ่ะโอเคนะฮะเรายังมีช่องว่างที่จะเล่น sell นะฮะจากบริเวณเนี้ยมาถึงตรงนี้อยู่นะครับอ่าเราจะเล่นได้อย่างไรนะฮะอันนี้แหละนะฮะคือผมจะอธิบายเรื่องของการใช้ฟิโบเหนี่ยวนะฮะอ่าเราไปดูที่สี่ชั่วโมงกันนะฮะเราจะเหนี่ยวในโครงสร้างของสี่ชั่วโมงนะฮะเราจะเหนี่ยวอย่างไรนะฮะ คือง่ายๆเลยนะครับอ่าทุกท่านจะเห็นนะฮะว่า อ่าตลาดนี่นะมีการปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะฮะจาก เอ็ม ที เอฟ นะฮะจาก เอ็ม ที เอฟ จาก T-Line Break จากเทรนนะฮะมันก็จะลงมาจบตรงนี้นะฮะซึ่งในระหว่างทางเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงถูกไหมนะฮะ เราก็จะใช้ฟิโบนี่แหละนะครับในการหาจุดยิงนะฮะการตั้งค่าฟิโบเนี่ยผมได้อธิบายแล้วเนาะนะฮะว่าโซนไหนเป็นโซนยิงโซนไหนเป็นโซนทำอะไรนะฮะ อ่าโอเคสมมติว่านะฮะเราเข้ามาดูตลาดวันนั้นเนี่ยนะฮะเราเห็นโครงเราหาโครงสร้าง ซี พี ที ก่อน ที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดนะฮะโครงสร้าง ซี พี ที ของ เอช สี่ นะที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดนะฮะคือสมมติว่าเรายืนอยู่ตำแหน่งนี้ถูกไหมนะฮะเรายืนอยู่ตำแหน่งนี้เราก็มองฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะยกลงมาใช่ไหมแล้วก็ยกขึ้นไปอ่าแล้วก็ยกลงมาอย่างนี้นะฮะอันนี้มันเบรกนะฮะแท่งแท่งสีดำนี้เบรกไหลตรงนี้ได้ก็แสดงว่าใช้งานได้นะฮะโอเคเนาะอ่ามันใช้งานได้นะเพราะว่ามันเบรกตรงเนี้ยเท่านั้นนะฮะถ้ามันไม่เบรกเราก็ต้องหาแท่งที่มันเบรกแบบนี้ให้ได้นะฮะอ่าแสดงว่าตรงนี้เบรกเรายึดแท่งนี้นะฮะอ่าจุดนี้เป็น H นะฮะจุดนี้เป็น L นะฮะอ่ามันยกโครงสร้างลงมาอย่างนี้ แล้วเราจะใช้ฟิโบเนี่ยนะฮะ มาเดี่ยวได้อย่างไรนะครับก็คือง่ายมากนะครับเราเอาฟิโบแบบค่าที่ผมตั้งเนี่ยนะฮะ อ่ามาตีจากปลาย ปลายไส้ของของแท่งที่มันทำ ซี พี ที เนี่ยนะฮะของ ซี เอช สี่ เนี่ย อ่ะดึงขึ้นไปนะดึงขึ้นไปถึงเนี่ยนะครับดึงขึ้นไปถึงตรงนี้นะตรงนี้เป็น L นะฮะดึงขึ้นไปถึงหางของ ซี พี ที เนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นโซนสีเทาๆเนี่ยนะไอ้โซนสีเทาๆมันก็เป็นโซน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด กับโซน ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมที่อยู่เทาๆนี่นะฮะแน่นอนฮะเรายืนอยู่ตำแหน่งนี้สมมุติว่าเรายังไม่เห็นแท่งเทียน ชุดนี้เนาะนะฮะแล้วนะฮะ สังเกตดูนะครับทุกครั้งนะฮะ ทุกครั้งเลยนะฮะมันจะย้อนกลับขึ้นมานะที่โซนไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือว่า ศูนย์จุดห้า นี่ก็ตามนะฮะ มันย้อนขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วมันก็จะทิ้งลงเลย นะฮะมันก็จะทิ้งลงเลยนะฮะ อ่าแล้ว การเหนี่ยวด้วย ขบวนการนี้นะฮะเราสามารถตั้ง ที พี ไว้ตรงไหนนะฮะถ้าจะให้จบในวันนะถ้าจะให้จบในวันเนี่ยผมแนะนำตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะก็คือ ที พี หนึ่ง นะครับเห็นไหมนะฮะมันจะล่วงลงมาที่ ที พี หนึ่ง เนี่ยเสมอ นะครับเห็นไหมนะฮะตลาดเนี่ย อ่ามันเกิดโครงไอ้มันเกิด เอ็ม ที เอฟ เกิดขึ้นใช่ไหม Day นะฮะเป็นเทรนลงเรามีช่องว่างในการ sell นะฮะเรามองดูฝั่งนี้ นะฮะตลาดช่วงตอนกลางวันนี่มันก็จะปรับตัวขึ้นมาอย่างนี้ มันมาชนตรงนี้นะฮะอันนี้มันชน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถูกไหมนะฮะ ชน สองจุดหกหนึ่งแปด แล้วก็ล่วงลงมาเลยนะฮะถึง ที พี ตรงนี้ นะครับ เราเราเข้า sell ตรงนี้นะนะฮะ ที พี ตรงเนี้ยนะฮะ เอส แอล ก็อาจจะตั้งไว้ตรงนี้ ไหลเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะฮะ แล้ว ถามว่าชุดนี้แหละนะ มันเหมือนกันไหมนะ แล้วลอง ลองตีชุดต่อไปนะ มันก็เป็นลักษณะเดียวกันเนาะ สมมติว่าเราเนี่ย ยืนอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะ เรามองมาฝั่งเนี้ยตรงนี้คือก็คือ ซี พี ที นะครับ อ่า นี่คือ ซี พี ที เหมือนกันนะฮะ อ่า ถ้าเรามาเห็นสัญญาณเนี้ยนะฮะ เราก็จะตี จุดนี้ ขึ้นไปที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันเป็น ซี พี ที ชุดใหม่เนาะ เห็นไหมนะฮะ หลังจาก ราคานี้มีการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บนะฮะ มันก็ทิ้งลงมานะ ปรับตัวขึ้นมาชนตรงนี้ แล้วมันก็ทิ้งนะฮะ ทิ้งจนถึง ที พี นะฮะ เห็นไหมนะฮะ เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วตัวอย่างวันนี้แหละนะฮะ มันเป็นแบบนี้ไหม ตัวอย่างวันนี้นะฮะ เรายืนอยู่จุดนี้ถูกไหม วันนี้เรายืนอยู่จุดนี้นะฮะ แล้วตรงไหนล่ะมันเป็น ซี พี ที นะฮะ เราก็มองไปที่ฝั่งซ้ายเนี่ย มันมี ซี พี ที หรือเปล่านะฮะ เราจะเล่นได้ต่อเมื่อ เราจะใช้ฟิโบได้ต่อเมื่อเรามี ซี พี ที นะฮะ เราถ้าเราไม่มี ซี พี ที เราจะใช้ฟิโบไม่ได้เนาะ อ่า ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดเนาะที่มันทำไส้ไว้เนี่ยฮะ มันร่วงมาตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้นะฮะ แล้ว เกิด ซี พี ที เนาะก็คือแท่งนี้นะฮะ เพราะว่าแท่งนี้ก็เกิดไม่ได้เนาะ แท่งนี้มันเบรกตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แต่แท่งนี้มันเบรกนะฮะ มันเบรกทั้งหมดเลย ก็คือเป็นแท่งสีดำเนี่ย คือเป็นชุดของ ซี พี ที ที่เราเล่นวันนี้ถูกไหมนะฮะ ตรงนี้ของทองคำเนี่ยนะฮะ อ่า ผมก็จะใช้ฟิโบนี่นะฮะ ตีจากไส้ตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาตรงนี้เหมือนเดิมปึ๊บ เห็นไหมนะฮะ เมื่อ ราคาขึ้นมาสัมผัสนะโซนสีเทาๆเนี่ยนะโซนสีเทาๆมันก็คือค่าฟิโบ อ่า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมนี่ตรงกรอบนี่นะเทาๆนี่นะเราตั้ง เอส แอล ไว้ตรงนี้นะฮะปึ๊บ อ่าจากนั้นราคามันวิ่งขึ้นมาใช่ไหมราคาทองคำเนี่ยนะฮะ มันปรับตัวขึ้นมาตรงนี้มันมันวิ่งเข้าโซนสีเทาๆเนี่ยฮะจากนั้นมันก็อยู่ไม่นานนะฮะ มันก็ทิ้งนะฮะมันจะทิ้งถึงไหนนะมันก็จะทิ้งลงมาบริเวณเนี้ย นะครับ อ่าตรงนี้คือสุดสุดโครงสร้างนะฮะในกรณีที่มันสุดโครงสร้างอย่างนี้นะเราไม่จำเป็นต้องไปเอา ที พี ถึง ที พี ที่หนึ่งของฟิโบชุดนี้หรอกนะฮะเราเอาแค่อ่าชุดโครงสร้างเส้นสีเนี่ยเพราะว่าไอ้โครงสร้างตรงนี้นะเราตีมาจาก เอ็ม ที เอฟ Day ใช่ไหมล่ะมันก็มีโอกาสที่จะร่วงไม่แรงนะฮะมันเพราะว่ามันจะจบโครงสร้างแล้วหรือเราอาจจะเอากำไรตรงแถวนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ถ้าใครจะไม่เล่นก็ได้เพราะว่ามันใกล้สุดโครงสร้างนั่นเองนะครับ อ่ามันมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมนะฮะวิธีการเล่นนะฮะ คือ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าอันนี้คือกระบวนการเหนี่ยวไกนะฮะเราเราใช้ในกระบวนการเหนี่ยวไกนะหลังจากที่เราใช้ trend line break เนี่ยเป็นเทรนแล้วก็หาแท่งกับ เอ็ม ที เอฟ ก่อนนะฮะแล้ววัดปลายทางแล้วก็มาดูโครงสร้าง เอช สี่ นะครับ อ่าโครงสร้าง เอช สี่ เนี่ยมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยนะฮะในกรณี ขาขึ้นเนี่ย ซี พี ที ของ เอช สี่ อ่าเราต้องเห็น ซี พี ที ฝั่งซ้ายแบบนี้ก่อนถูกไหมนะครับ อ่ะแบบนี้ก่อนนะ ปึ๊บนะครับ คือคือมันจะวิ่งนะฮะไปตามเทรนนะอันนี้ให้เราแยกประเด็นออกระหว่างการใช้ใช้ ซี พี ที เดี่ยวกับใช้ ซี พี ที ในการเหนี่ยวเนาะนะ ซี พี ที ในการเหนี่ยวเนี่ยเราใช้ ซี พี ที ต่อเนื่องได้นะฮะ อ่ามันก็จะเป็น อ่าบางกรณีเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น ซี พี ที ต่อเนื่องแบบนี้ อ่ามันใช้ได้เพราะว่านะฮะ อ่าทำไมผมถึงมองว่ามันใช้ได้นะฮะก็เพราะว่า มันจะวิ่งนะฮะ ตามรางของ ของอะไรฮะของของเทรนของ day ใช่ไหมที่เรา เอ็ม ที เอฟ มานะฮะสมมติว่าอันนี้เป็นเทรนของ day นะฮะสมมติว่าอันนี้เป็นเป็นเทรนของ day นะ อ่าปุ๊บนะฮะเราได้เทรนของ day มา ก็คือ อ่าเราได้จากขั้นตอนแรกนี่แหละนะฮะ Trend line break วิ่งขึ้นมานะครับแล้ว Trend line break มีการเบรกอย่างเงี้ย นะครับจากนั้นอ่าเกิดแท่งกลับตัวของแท่งเทียน เอ็ม ที เอฟ ของ day หนึ่งเกิดขึ้นแบบนี้ ใช่ไหมนะฮะแล้วโครงสร้างเราก็จะวัดนะฮะมันก็จะมีธงให้เรานะฮะ อ่ามันก็จะมีธงให้เราถูกไหมอาจจะสมมติว่าตรงนี้เป็นธงแล้วกันเป็นธงของชุด เอ็ม ที เอฟ ของ day ตรงนี้นะฮะ แล้วไอ้เจ้าโครงสร้างของ เอช สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะฮะมันก็จะ วิ่งลงมาอย่างนี้ นะครับ มันก็จะวิ่งลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ามันก็จะวิ่งลงมาถึงเนี่ยนะฮะแน่นอนนะฮะสิ่งที่พวกเรา sell จะรอ sell นี่เราจะรอ sell ที่ไหล่แบบเนี้ยไหล่แบบเนี้ยไหล่แบบเนี้ยนะฮะ ไอ้ไหล่แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างไรนะมันเกิดขึ้นที่โซน Fibo ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละที่เราวัดจาก ซี พี ที นะครับก็ สมมุติว่า ซี พี ที ขาขึ้นนะฮะ ซี พี ที ขาขึ้นเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นลักต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะต้องเป็นลักษณะแบบ ซี พี ที แบบสมบูรณ์แบบนี้ นี่ถึงจะเรียกว่า เป็น ซี พี ที ได้นะฮะถ้าเกิดว่าแท่งเทียนนี่ไม่เบรกไหลตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ใช้เป็น ซี พี ที ไม่ได้นะฮะของ เอช สี่ นะจากนั้นนะฮะเราก็นำ Fibo เนี่ยมาตี จากแท่งนะฮะที่มันเบรกเนี่ยไส้แท่งที่มันเบรกนะฮะ อ่าตีลงมาอย่างนี้ ตีลงมา low ตรงนี้นะนะฮะ ปึ๊บ นะครับจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะจากนั้นเรารอแค่ราคานี่วิ่งย้อนกลับมาตรงโซนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นี่เรา pending order ไว้ก็ได้ อะ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะรับทำกำไรตรงนี้นะฮะก็คือ Fibo หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็คือ ที พี แรกนะฮะอ่า เอส แอล เนี่ยตั้งตรงไหนนะง่ายๆเลยนะฮะวิธีการตั้ง เอส แอล ที่ดีที่สุดคือตั้งไว้ที่ไหล่ตรงนี้ นี่ เอส แอล นะครับ เห็นไหมเราตั้ง เอส แอล ไว้ที่ไหล่ตรงนี้เลยนะฮะแล้ว อ่าจุดเข้าเนี่ยก็จะเป็นสองโซนเนี่ยโซนเนี่ย นะฮะหรือไม่ก็โซนเนี่ยนะอยู่ในโซนนี้แหละนะก็คือเป็นจุดเข้าเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะจะเป็นโซนจุดเข้านะ แล้วกำไรนะแนะนำนะถ้าจบในวันนะแนะนำที่ ที พี หนึ่งเนาะจบเลยนะฮะ ที พี หนึ่งจบเลยส่วนมาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งถึงนะฮะวิ่งถึงเลยเนาะ อ่า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสองนะฮะ อ่าแล้ว ถ้าเกิดเป็นขาลงอ่ะนะฮะขาลงก็ทำในลักษณะเดียวกันนะฮะแต่ทำกลับกันนะขาลงเราต้องมองเห็น ซี บี ที เนี่ยที่วิ่งอยู่ในเทรนน่ะนะฮะของอ่าของ day เนี่ยเป็น ซี บี ที ของ เอช สี่ เนาะที่วิ่งอยู่ในเทรนของ day นะฮะเบสเบสแบบนี้ก่อนนะฮะอ่าเราสมมติว่าเรายืนอยู่จุดนี้เรามองกลับไปฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะฮะเราเห็น ซี บี ที หรือเปล่านะฮะถ้าเห็นนะสมมติเรายืนตรงนี้ถ้าเราเห็นนะเราตีขึ้นไปเลย ปึ๊บ อ่าตีขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าตีขึ้นไปแบบนี้เลยแล้วจุดเข้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ อ่าการเข้าแบบนี้จะไม่ได้รอแท่งเทียนกลับตัวนะครับแต่จะใช้ ซี บี ที อ่าเล่นเลยนะฮะ อ่ามันก็จะย้อนกลับไปตรงนี้ อย่างน้อยมันจะย้อนกลับไปตรงนี้นะฮะบางทีมันก็ทะลุนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะอ่าแต่แต่ทองคำอันนี้มันทะลุนิดนึงอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็จะกดตัวลงมาอย่างนี้ เห็นไหมนะครับ อ่า เอส แอล นะฮะเราก็ตั้งไว้ไหล่เลยนะฮะไหล่เนาะสังเกตดูนะฮะ เราตั้ง เอส แอล นี่เราสังเกตดูไหล่นะไหล่ตรงนี้นะฮะไหล่กลางนี่นะฮะ อ่าส่วนมากนี่เราจะตั้งไว้ที่ไหล่กลาง อ่าตั้งไว้นี่ เอส แอล อ่า เอส แอล ตั้งตรงนี้ จุดเข้า ตรงนี้นะครับแล้วก็ ที พี ตรงฟิโบไอตรง ที พี หนึ่งนะฮะส่วนมากราคาจะไปสัมผัสตรงนี้แล้วมันก็จะร่วงต่อนะครับ อ่าแต่กฎการใช้งานนะมีอยู่ว่านะครับเราต้องหาโครงสร้าง day มาก่อนหาจุดออกรถมาก่อนเราถึงจะใช้กระบวนการนี้ได้นะฮะไม่ใช่ว่าเราจะเห็นรูปร่างในลักษณะแบบนี้แต่เราไม่ได้ดูโครงสร้างอะไรเลยเราไปตีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะฮะไม่แนะนำเนาะนะฮะอันดับแรกนี่เราต้อง ไปใช้ Trend Line Break ก่อนใช่ไหมอย่างที่ผมสอนเนี่ยไปดูวิดีโอนะฮะวิดีโอไอ้ที่มันเกี่ยวข้องนะฮะที่มันเป็น Trend Line Break ขึ้นมาแล้วมันเบรกลงนะฮะเบรกลงแล้วมันมีแท่งออกรถก็คือแท่ง day เนี่ยแท่งเทียนเบรกหรือแท่งกลับตัวอะไรต่างๆที่ผมอธิบายไว้ในวิดีโอนะฮะ อ่าจากนั้นเนี่ยกระบวนการที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระบวนการที่เล่นนะฮะหลัง หลัง เอ็ม ที เอฟ นะฮะก็คือหลังหลังมีแท่งเทียนมันออกตัวใช่ไหมล่ะนะฮะแล้วเราต้องมองดูด้วยว่าในตำแหน่งที่เราจะเล่นในวันนั้นเนี่ยมันวิ่งมาถึงธงตรงนี้ยังถ้ามันยังไม่มีถ้ามันยังไม่วิ่งถึงธงเราก็หาไอ้โครงสร้างของ เอช สี่ ซี บี ที แบบที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี่เล่นได้นะฮะอ่าโครงสร้างของ เอช สี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถูกไหมอันนี้คือโครงสร้าง เอช สี่ อ่าจำลองนะจำลองเหตุการณ์ให้ดูจำลองจำลองนะเห็นไหมโครงสร้าง เอช สี่ มันก็จะอยู่ในนี้นะมันจะอยู่ในเทรนเนี่ยเห็นไหม อ่ามันจะอยู่ในเทรนเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราก็ ตีจากตรงนี้เลยนะฮะ ขึ้นมา เห็นไหม ชุดแดงเนี่ยนะคือ ซี พี ที นะฮะ อ่าแต่แต่ผมแยกสีออกให้เราเห็นชัดเจนว่าเอ้ย ซี พี ที ของ เอช สี่ เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในเทรนหลัง เอ็ม จี เอฟ ของ Day นะฮะอ่ามันจะวิ่งอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ เราก็ตีขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเห็นไหมราคามันจะปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วมันก็จะร่วงแบบนี้ นะครับ เอส แอล ก็ง่ายๆมากนะฮะ เอส แอล ก็วางไว้ที่ไหล่เนี่ย เอส แอล ถูกไหมจุดเข้าตรงนี้ อ่า ที พี ตรงนี้ นะฮะอ่าแต่ถ้าถึงธงก่อนก็ทำที่ธงก่อน นะครับเข้าใจไหมนะฮะ อันนี้คือ จุดทำเงินเลยนะฮะ อ่าบอกบอกจุดทำเงินเลยนะฮะผมพยายามที่จะ อธิบายนะฮะเรื่องที่มัน ซับซ้อนนะฮะให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อ่าเข้าใจง่ายที่สุด อ่าอย่างนี้นะครับก็ทำอย่างนี้นะนะว่ามันเกิด เริ่มต้นเราต้องหาอะไรนะ เริ่มต้นจำไว้เลยนะฮะเราต้องหาเทรนของตลาดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะหาด้วย Trend Line Break ไม่ว่าจะหาด้วย ซี พี ที โครงสร้างใหญ่ของ Day นะแต่ Trend Line Break ก็ใช้ Day เหมือนกันนะฮะไอ้ Trend Line Break เนี่ยนะฮะเราอ่าเดี๋ยวผมย้ำในวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าขอขอย้ำในวิดีโอนี้เลยเนาะอ่าเรื่องเรื่องของการใช้งาน Trend Line Break เนาะด้วยกลยุทธ์นะฮะกระบวนการแบบนี้นะฮะ อ่าเราต้องใช้เบรกแรก อ่าเราเราใช้เบรกแรกเพราะอะไรนะฮะคือเบรกแรกนี่มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับตัวกำหนดจุดหมายปลายทางให้เราฮะ แต่เวลาที่เราจะเล่นจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามีกี่เบรกนะฮะขอแค่ตรงนั้นน่ะมันยังเบรกดำอยู่อย่างเช่นเราเล่นทองคำมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าเราเล่นทองคำอย่างนี้เรามาอยู่เบรกนี้แล้วนะฮะแต่เราก็ยังเล่น sell ในโครงสร้าง เอช สี่ ได้อยู่เพราะอะไร ก็เพราะว่าไอ้กระบวนการ เอ็ม จี เอฟ เนี่ยที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมที่ผมอธิบายว่ามันมี เอ็ม จี เอฟ ของทองคำเนี่ยนะเกิดขึ้นจุดจุดสุดจบโครงสร้างของมันจะมาจบตรงนี้ อ่าเส้นเส้นสีส้มเนี่ยนะฮะ อ่าคือผมตีมาจาก เอ็ม จี เอฟ ของ Day เนี่ยนะฮะคือมันเกิด อ่ามันเกิดเบรกใช่ไหมนะนะฮะมันเบรกวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สองสิงหา ใช่ไหมหลังจากที่อ่าตลาดทองคำเนี่ย มันเป็นลายเบรกสีขาวขึ้นมาก่อนหน้าใช่ไหม แล้วมันมาเบรกตรงนี้นี่แหละจุดนี้แหละนะฮะก็คือเราเราเห็นแล้วว่าตลาดทองคำนี่เป็นเทรนเปลี่ยนเปลี่ยนจากเทรนเทรนเทรนขาขึ้นของ Trend Line Break นี่เทรนย่อยของ Trend Line Break เนี่ย เป็นขาขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นขาลงทุกครั้งที่มันเบรกแรกนี่มันจะเปลี่ยนสถานะนะฮะอย่างเช่นมันวิ่งลงมาสีดำอย่างเงี้ยแล้วมันเบรกตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะขาขึ้น ถูกไหมอ่ะเรายึดสถานะนะฮะสถานะนี่เรายึดเบรกแรกนะฮะเบรกแรกนี่เราเราเห็นเบรกแล้วเราค่อยไปหาแท่งเทียนนะฮะในกราฟ day เห็นไหมมันเบรกตรงนี้แล้วเราไปมองหาเลยแท่งเทียนของกราฟ day นี่แท่งไหนก็ได้ให้มันเกิดการกลับตัวหรือเกิดการเบรกก็ได้นะฮะแต่ในลักษณะนี้มันเป็นการเบรกนะฮะก็คือ มันไม่ได้วิ่งขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วกลับตัวตรงนี้ แต่มันวิ่ง sideway แต่มันมี เอ็ม ที เอฟ ขาขึ้นด้วยนะฮะ แต่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเรามองเนี่ยตรงนี้เป็นเบรกอยู่แล้วนะฮะ เราจะไปมองตรงนี้ นี่หลังจากแท่งวันที่เจ็ด แล้วมาแท่งวันที่แปดสิงหาเนี่ยนะฮะ มันเบรกนะ มันปิดต่ำกว่าไส้ตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือไส้ของวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ไอ้วันที่แปดสิงหาเนี่ยนะมันปิด real body ของ เนี้ยเทียนเนี่ยนะฮะ มันปิดต่ำ กว่าไส้ ถูกไหมของแท่งเทียนวันที่เจ็ดนะฮะ ก็คือผมพิจารณาว่าไอ้ตรงนี้แหละนะฮะ มันเป็นแท่งออกรถนะครับ หรือแท่งเทียนเบรกหรือ เอ็ม ที เอฟ นั่นแหละที่ภาษาผมพูดนะฮะ คือมันเป็นแท่งออกรถนะฮะ คือแน่นอนนะฮะ เราจะเล่นโครงสร้างแบบที่ผมเหนี่ยวไกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ โครงสร้าง เอช สี่ นี่ใช้ฟิโบเนี่ยในการตีเหนี่ยวเนี่ยนะฮะ ก็ต่อเมื่อหลังเกิด เอ็ม ที เอฟ นี่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นขบวนการฟันปลานะฮะ พูดง่ายๆก็คือขบวนการนี้แหละ หลังจากแท่งนี้มาเนี่ย เราจะหาเล่น sell ได้ได้ทุกวันเลยนะ มันย้อนกลับเข้าโซนแล้วก็ sell ย้อนกลับเข้าโซนก็ sell ย้อนกลับเข้าโซนก็ sell เราจะรอย้อนกลับ sell ย้อนกลับ sell ย้อนกลับ sell นะฮะ เราจะเล่นไปจนถึงธงตรงเนี้ย ทำไมเราถึงถึงต้องเล่นธงตรงนี้ ก็เพราะว่านะฮะเราได้จุดหมายปลายทางก็คือตรงนี้มันออกรถ เอ็ม ที เอฟ ออกรถ มันจะวิ่งมาตรงนี้ ถูกไหม ภาพรวมใหญ่มันจะวิ่งมานะ แต่ตลาดใน time frame เล็กๆที่เราเล่นในแต่ละวันเนี่ย มันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงลงมาถูกไหมอ่าดังนั้นเราจะไปเล่นในโครงสร้างของ เอช สี่ นะครับ ในจุดที่มันย่อพักฟันปลา อ่าโดยใช้ Fibo ในการตีแบบที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ รอเข้า sell รอเข้า sell รอเข้า sell จนมาจบตรงนี้ ก็หยุดเล่นหน้า sell ซะนะครับ จากนั้นมันก็จะเป็นกระบวนการอ่าของการเริ่ม ตั้งต้นของเทรนใหม่ เดี๋ยวผมจะสอนในวิดีโอใหม่ทีหนึ่งกระบวนการตั้งต้นเทรนนะฮะ ก็คือหลังจากจบชุดนี้นะฮะ มันก็จะมีกระบวนการตั้งต้นเทรนอีกนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้นะฮะ อธิบายไปเลยนะฮะ ตามกระบวนการที่มันเกิดขึ้นจริง ๆนะครับ ก็จะอัพอัพอัพลงให้ในเว็บไซต์นะฮะ เนาะ อ่าโอเคนะ ผม ถือว่าเข้าใจนะครับ ถือว่าเข้าใจนะ อ่า ถือว่าเข้าใจในส่วนนี้นะครับ ก็ ไปฝึกกันดูนะครับ ไปไปฝึกกันดูแล้วแล้วลองนะฮะ ทบทวนในหนังสือด้วยนะฮะ ก็คืออันนี้ผมได้เขียนในหนังสืออยู่การที่มันออกฮะ คืออันเนี้ยมันจะต่างจากการเข้าด้วยกราฟแท่งเทียนกลับตัวนะครับ มันจะเป็นการเข้าแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า มันจะเป็นการเข้าอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่การเข้าด้วยแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย อ่า ก็คือเราอาจจะ รอให้ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง นะครับ เดี๋ยว บางทีจะงงกันเนาะนะครับ อ่า มันมีการเข้าแบบ สองแบบนะฮะ อันนี้ก็คือการอันอันนี้ก็คือการเข้าแบบแบบที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนาะก็คือการเข้าด้วย Fibo เพียวๆนะครับอ่าโดยที่ไม่ได้รอแท่งกลับ ถูกไหมอันนี้ก็คือมันย้อนย้อนเข้าโซนอย่างเงี้ยก็เข้าเลย buy เลย อันนี้ย้อนกลับมาเข้าโซนก็ sell ลงไปเลยถูกไหมนะครับ แต่มันมีการเข้านะฮะแบบ แบบมาตรฐานเนาะ เอส ที ดี นะฮะก็คือการเข้าด้วยการรอยืนยันนะฮะคือการเข้าด้วยการรอยืนยันเนี่ยจะค่อนข้างที่มี ประสิทธิภาพกว่านะฮะแต่เราอาจจะรอนะฮะ อ่าขึ้นอยู่กับความชอบนะนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายยกให้เข้าใจกันนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะงงกันนะ อ่า <coughs> การเข้าแบบที่สองนะฮะการเข้าแบบที่สองนี่มันก็จะเป็นการเข้านะฮะในลักษณะของการรอยืนยันนะฮะการรอยืนยันอ่าอย่างที่ผมบอกว่าการรอยืนยันเนี่ยอ่ามันเกิดแบบแบบนี้แหละนะแบบเดียวกันเนี่ยแต่แทนที่ตลาดมันร่วงลงมาอย่างนี้นะแทนแทนที่เราจะ buy เลยไม่ใช่นะฮะแต่เราจะรอให้มันเกิดแท่งเทียนกลับตัว ของ เอช สี่ เกิดขึ้นก่อน แบบนี้ แล้วค่อยใช้ Fibo ย่อยเนี่ยมาตีในแท่งเทียนชุดนี้ เราก็จะได้ ที พี เหมือนกันเพราะย้อนมาครึ่งแท่งนี่ buy ไป อันนี้คือการเข้าแบบยืนยันนะครับ ขาลงก็เช่นเดียวกันนะ การเข้าแบบยืนยัน ก็เหมือนเดิมนี่แหละ มันก็เกิดรูปร่างเหมือนเดิมนี่กลับขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ แล้วมีแท่งกลับตัว ของ เอช สี่ เกิดขึ้น แล้วปิดสถานะของเขาให้เรียบร้อยก่อน ปึ๊บ เราค่อยนำ Fibo เนี่ยนะฮะมาตี ย้อนไปครึ่งแท่ง ก็ ที พี ในลักษณะเดียวกันนะครับ แต่เราจะตั้ง เอส แอล ไว้ได้ต่ำกว่านะฮะ ก็คือไอ้ตั้งไว้เหนือรูปแบบเลยก็ได้ ใช่ไหมแทนที่เราจะมาตั้ง เอส แอล ตรงนี้นะแต่เราตั้งมีแท่ง confirm เกิดขึ้น เราก็ตั้งไว้ใต้รูปแบบของแท่งกลับ เห็นไหมฮะ การตั้ง เอส แอล นี่มันก็จะได้ได้ขยับระยะเข้ามาใกล้นะฮะกว่าเดิมนะฮะคือการเข้าแบบยืนยันนะครับ แต่การเข้าแบบยืนยันมันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะข้อดีของเขาก็คือมันชัวร์ เอส แอล สั้นนะฮะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเรารอนานนะฮะเราอาจจะรอนานหรือบางวันก็อาจจะไม่ได้เล่นเพื่อจะรอ confirm นะฮะแต่ถ้าเข้าแบบเข้าโซนแบบนี้ ข้อดีของเขาเนี่ยคือมันย้อนกลับมาเข้าโซนระบายได้เลย เอส แอล เราตั้งไว้ไหล่ตรงนี้เลยนะ เอส แอล อาจจะไกลถูกไหม อ่าเข้าตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้ เอส แอล จะไกลเนาะ เอส แอล ตรงไหล่ แต่ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งได้ได้ปลายเข็มนะสองได้เล่นทุกวัน นะครับสามก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะฮะก็แล้วแต่นะฮะการเข้าเนาะก็แล้วแต่จะเลือกเข้านะฮะแต่นี่ก็คือเป็นกลยุทธ์เลยนะฮะเป็นเป็นกลยุทธ์ นะ วิธีการเลยนะฮะไม่ต้องไปดูอะไรมากเนาะใช้แค่แท่งเทียนกลับตัว Fibo นะฮะ ซี วี ที Trend line break เป็นเทรนนะครับ เอาแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยหา เอ็ม ที เอฟ ซะนะฮะแล้วใช้แท่งเทียนกลับตัวในการเหนี่ยว เห็นไหมนะแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยเราใช้งานได้ได้หลายอย่างนะนะเราใช้งานหา เอ็ม ที เอฟ ของกราฟ day ก็ได้ เราใช้งานเพื่อจะหาไอ้ อ่าเวลาที่มันสร้าง ซี พี ที ก็ได้เพื่อยืนยันว่าไอ้ ไอ้ แท่งเทียนเนี่ยมันปิดสมบูรณ์ไหมมันปิดยืนไหลอย่างนี้ไหมนะเห็นไหมเราก็พิจารณาดูที่แท่งเทียนนะครับด้วยเหมือนกันนะครับ เนาะ โอเคนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะในชุดนี้นะครับอ่ามันทำเงินได้เลยนะฮะลองไปฝึกนะฮะลองไปฝึกกันดูเนาะผมเชื่อว่า อ่าทำเงินได้นะฮะ เนาะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพบกันนะฮะในวิดีโอต่อไปนะฮะทองคำก็จะลงนะฮะอ่าเดี๋ยวไป พบกันนะฮะใหม่ในวิดีโอต่อไปเนาะในในวิดีโอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดทองคำมันร่วงมาตรงนี้นะแล้วมันเปลี่ยนสถานะนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อง อ่าการเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นของโครงสร้างนะฮะในวิดีโอชุดต่อไปนะฮะซึ่งผมจะอธิบายเป็น อ่าเป็นไปตามการเดินของกราฟเลยนะฮะมันจะทำให้พวกเราเนี่ยเวลาศึกษาเนี่ยนะฮะกับผมเนี่ยจะมองภาพออกได้ง่ายนะฮะนั่นเองเนาะผมหลีกเลี่ยงนะฮะในการใช้คำศัพท์นะฮะผมจะตัดเรื่องของคำศัพท์ออกไปแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีคำศัพท์เนาะนะฮะผมจะยกตัวอย่าง อ่าผมจะเอาแค่สิ่งที่มันใช้แล้วก็เราเห็นเนี่ยนะฮะ ซี พี ที แท่งเทียน ทีไลเบรกเท่านั้นนะฮะอย่างอื่นนะผมจะไม่นำมาอธิบายนะคือมันจะทำให้พวกเราที่สับสนทำซ้ำได้ยากนะฮะแต่กระบวนการนี้นะฮะเราก็จะมองแค่ โอเคมันเกิด ซี พี ที ย้อนกลับเข้าโซนแล้วยิงลงมานะฮะก่อนอื่นเราต้องหาเทรนลงมาก่อน นะเทรนจุดหมายปลายทางเหมือนกับการที่ผมได้เล่านะฮะในหนังสือว่าการที่เราจะเดินทางไปจุดไหนแห่งหนึ่งนะฮะเราต้องมีจุดหมายปลายทางเนาะนะฮะในระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องผ่านตามซอยต่างๆนะแวะพักด้วยนะฮะก็คือธรรมชาติของกราฟก็เช่นเดียวกันนะฮะมันไม่มีทางที่จะวิ่งเป็นเส้นตรงเนาะนะฮะเราใช้โอกาสนี้แหละนะฮะในการทำกำไรเนาะตามไหลพวกนี้เราก็ sell นะฮะ sell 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 นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะฮะประสบความสำเร็จนะฮะขั้นสูงนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ